ลงบ่ได้หรอ
ตอนนี้ผมอยู่ไสก็บุรกูลบ่เพิ่น
ตัวนั้นบันไดแม่นบ่นะแม่นบ่วะมองมาอยู่บันได
บูรากูล จักเมืองอิหยังผมก็บ่เข้าใจคือกัน หาหม้องลงครับไปเบิ่งสัตว์ หนอง สระมรกตครับ อาจเป็นเหมืองหินเก่า เหมืองหินเขาขุดหิน ตอนนี้ก็ยังขุดอยู่ เป็นโรงโม่หินอยู่ฝั่งพู้น ไอ้นี่เด้ น้ำเขียวเลยครับผม ในคลิปอาจจะบ่เขียวครับแต่ว่า ผมแนมนี่มันเขียวเลยครับเขียวมรกต เขียวมรกต ตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลังถ่ายรูป ตอนนี้อยู่ไสบุ จำชื่อบ่ได้ เข้าห้องน้ำ คนก็บ่ค่อยหลายปานใดล่ะครับ แต่ว่ารถบ่มีหม้องจอด คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ไอ้ถ่ายรูปให้คราวเดียวนี่ โอ้ย ยังรู้ว่าได้มาแล้ว หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหล่อคือพ่อคักเว้ย เขาเอิ้นอิหยังเกาะ บูรากูล เบิ่งในแผนที่บูรากูล น่าจะได้ประมาณ4 ล้านวิวนะ คลิปนี้น่าจะทะลุเป้าอยู่ครับ เพราะมันงามแรง นะผู้ใดว่าเคยมาก็เบิ่งในคลิปเอาครับ เบิ่งในคลิปเอาก็ได้มาเปลืองน้ำมันให้หยัง เบิ่งในคลิปเบิ่งใน YouTube ก็แล้วครับพี่น้อง แต่ถ้าอยากเปลืองเงินก็ เติมน้ำมันมาเที่ยว นะ หม่องนี้ก็ถ่ายซ้ำนี่นะครับเดี๋ยวไปถ่ายหม่องใหม่นะ คลิปมันจะยาว โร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 รากุลนี่ ลง TikTok ได้ป่ะนี่คิว อันนี้ลง TikTok เลย ลงก็ปัก เอาไปนั่งไหมนั่งไหมไปถ่ายไหม
บ่เห็นดอกมันมืด แต่ว่าอยู่ทางพุ่น เอาทางตั้ง
ว้าว
น่าจะเป็นตามว่า อยู่ในรถคันขาว
สวยไหม สวยแต่ว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ แม่ แม่มันน้ำ
ตอนนี้รอคิวถ่ายรูป รอคิวถ่ายรูปครับเพื่อน บูลากูน ลงคิวถ่ายไปเมืองโลด
เครื่องหยัง
ฝากช่องให้ดี คิวเชอร์เอ็กผู้ติดตาม 15 คน ปีนี้ลดเหลือ 12 แล้วครับพี่น้อง ช่องคิวเชอร์เอ็ก
ราคา
ได้แล้วหินได้มาแล้วครับผม เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้เดี๋ยว มาถ่ายคลิปต่อ
มันเป็นวิดีโอตัวนี้โอ้
เดี๋ยวกำลังจะไปหักผาม่านกันปะ
ตอนนี้เราอยู่หยัง
ไปหักผาม่านตอนนี้อยู่ บูลากุล
จำได้อยู่แม่นบ่
ตอนนี้อยู่บูลากุล บูลากุล บูลากุล ตอนนี้มึงวิวในรถไปก่อนนะ
ได้ยินแต่เสียงกินขนมก้อมแก้มก้อมแก้ม ต้องปรับแสง แต่เข้าใจยังปรับแสง อ๋อเขาว่าหม้องมันก็งามมันก็หม้องเดียวกันเด้อเขาว่าเขาแต่งเอาแต่งแต่ง มันแว่นตา มันเป็นอิหยังมันเป็นเหมืองเก่ามันเป็นเหมือง มันคือเป็นอะไรงามแท้ ดูดิ
หือ
มันเป็นหยังมันคือเป็นก้อนหินแบบ
ก็ระเบิดหินระเบิดหินไปเฮ็ดทางเฮ็ดหยังหั้นนะเลิกแต่เดะนี่
น้ำบ่
แม่น ก็ขุดแบบเลิกเลยล่ะ ไสเห็นว่าออกได้
ถึง
แม่นบ่
เขาเปิดทางแล้วปกติบ่ได้เปิด เทศกาลเขาเปิดทางแล้ว
เขาก็ถอยกลับ ก็เห็นแต่เขาเมือทางเก่าเดะ
ทีเนี้ยทางมีขายลูกชิ้นว่า ตรงออกไปเรื่อยๆเขาเปิดทางแล้วนะ
ตอนนี้ผมกำลังขับแท่งไฟฟ้า แท่งไฟฟ้านะครับพี่น้อง
แทงไป
ก็สิงงอยู่คือบ่ได้ยินเสียงเครื่องรถคันนี้ ก็สิว่านะ
ไปฟัง อู้ หลังเขาอ้วนปานนี้
แต่ว่าจะหุ่นดีซั่นบ่
อู้ แม่บอกแม่ก็ถ่ายว่า ลูกนี่งามแม่นี่ไปถ่ายแนวจะเบิ่ง
อืม งามอยู่จะท้องไทย
มันจะถ่ายเลยนี่ มันไปถ่าย
โอ้ก็งามปานนี้ล่ะ
เกี่ยวลูกนี่งามไหมเกี่ยว เกี่ยวถ่ายกับผม เดี๋ยวสิลงทางไลน์คุณครับ แต่งแล้ว โอ้มันจะยิงแขว ได้ก็ได้
หรือเขาเมือทางพู้นได้อีหลีเพราะว่าเห็นเขาเมือแต่ทางนี้เดะล่ะ
ทางพู้นก็ยังว่า เขาสิเว้าเฮ็ดหยัง
ตอนนี้ผมอยู่ ฮักผาม่านครับ ฮักผาม่านเดี๋ยวถ่ายข้างใน นี่นะครับของเขามาถ่ายรูป ถ้าถ่ายรูปเขาจะเป็นร้านอาหารยังไง เป็นคาเฟ่ คาเฟ่คนเยอะแยะเลยครับวันนี้ Thailand only ประมาณนี้ครับพี่น้อง
เห็นบ่เซลฟี่ เซลฟี่ แล้วเขาจะเปิดแล้วค่ะ
ซ้ำ
ว้าว
จะเป็นอย่างเนาะ
แนวนี้เดียวต้องเราคืออะไร